ไหนพูดกันหน่อยพูดกันหน่อย
สวัสดีครับฟู
เฮ้ยผม
อุ้ยเย่อ้าวกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
เออ
กระโดดไม่ได้
กระโดดไม่ได้
ตามแม่ของคุณ
ติดตามแม่
หาซื้อสินค้า
แม่จ๋า
หลังจาก
ตอนนี้ผมเป็นผู้หญิงเหรอวะเนี่ย
เมากันนานนานเดือดทรงแล้ว
ผมก็เป็นผู้หญิง
หวัดดีหวัดดีเธอไหน
ด้วยตัวละครผู้หญิง
เลยครับ
ชื่ออะไรอ่ะไหนชื่ออะไรไหนชื่ออะไร
เย่แม่เรา
ขอกูเป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่
อะไรน่ะสำรวจสินค้า
สำรวจสินค้าอ่ะไปสำรวจก่อน
มี อ๋อ
ตัวสินค้ามาเรียกว่าพูดคุย โอ้โหใครเนี่ย
เดี๋ยวน้องไม่ทันแล้ว
ดูหน้าคนนี้สิ เฮ้ยตุ๊กตาหมียักษ์
แล้วเราต้องไปคุยกับคนนี้ต่อ
อยากได้จังเลยอยากได้ตุ๊กตาหมียักษ์จังเลยตุ๊กตาหมี
เนี่ยคุยอะไรกันน่ะ
ค้นหาบางส่วนเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ 2000 เทคโนโลยีทั้งหมดที่คุณต้องการ
มันมีอะไรแบบ
ไป
secret ไหม
game center มันบอก game center เดี๋ยวคุยกับ game arcade คุยกับคนขาย
ไอ้
ใช่
เกมเขาจ้องมองคุณสวัสดีสิ่งที่อยู่ด้านหลังนั่นคืออะไรน่ะมันแปลอะไรของมันเนี่ยแล้วเกมที่ดีที่สุดคืออะไรล่ะน่าจะเป็น
เออ
obby ใหม่ของเราอ่ะมันอยู่ที่ไหนล่ะมันอยู่ชั้นบนนายรู้ไหมว่า obby คืออะไรไม่รู้อ้าวรู้อ่ะกูต้องรู้ใช่ไหมเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ใน obby จริงๆเลย
เฮ้ยคนตัดต่อสลับไปที่กล้องเขา
สวิสินค้า
<laughs> ผมขึ้นไป game center แล้วนะนี่ไง
เลยอะ
โอ้ยกระโดด
เล่นเกม
เย่ก่อนจะไป
เล่นเกมเล่นเกม
เล่น
ผมอยู
ทำไมเสียงไม่เห็นเครื่องหมายเลย
่ arcade ชั้นบนอ่ะเกม arcade ชั้นบนเนี่ยผมเจอเชอรี่เนี่ยเชอรี่ผมเจอเชอรี่อยู่นี่ครับอยู่นี่
ตอนนี้หาไม่เจอหลงทางนี่หมดโซโล กับคุณที่
ต้องไปไหน
ครับ
ต้องไปไหนอะ
มา game arcade มานี่มานี่เฮ้ยผมเจอเด็ก
ผมมองไม่เห็นเลยมืด
อ่า
เด็กล้มได้
ใครก็ได้ช่วยด้วยผมไม่สามารถกระโดดออกได้เอาไงดี
อ้าว
มากดเล่นเกม
เราต้องกดทุกคนด้วยโอเค
อ๋อ ได้แล้ว พี่เย่ผมชอบออฟฟี่
เฮ้ย ว้าว
มองไม่เห็นเลย
อ๋อ
อุ๊ย เกมดูน่ารักอะ
เขาบอกว่ามันจะสมจริงมากที่สุดเลยเรา ให้ความสนใจกับผู้ซื้อทุกคนฉันเสียใจใจจริงที่จะแจ้งให้คุณทราบว่ามีเด็กหลายคนหายไปในห้างสรรพสินค้า แม่กำลังมองหาลูกของเธออย่างแข็งขันหากคุณเห็นเด็กโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่เราขอความร่วมมือ
เฮ้ยแล้วคุณไปอยู่ตรงนู้นได้ไงอะ
ได้
ผมจะ
เฮ้ย
อะไรอะ
มันมีบั๊กในคอมอยู่นะที่สามารถเข้าไปได้อะ
เกมผีใช่ไหมครับ
เราต้องอ้อมต้องอ้อม
ไม่เป็นเกมห้างสรรพสินค้าธรรมดาเหรอมั้งเพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดหลีกเลี่ยงบริเวณนี้จนกว่าจะมีการแจ้งเตือน
อุ๊ยเห็นไหมตัวละครยังน่ารัก
เอ้ยกู
อ่าตาย
จะหัวร้อนเอาบี้เนี่ยแม่งไม่ผ่านสักทีเนี่ย
มาแล้วแค่ออบบี้โอ้ย
ตายด้วยกัน
เฮ้ยเอ้าอุ้ย
อ้าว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 เป็นไรเป็นไรอ้าว
เอาเป็นไรเนี่ยปวดหัวเป็นไข้
คอหักคอหักคอหัก
ไอ้นะเกมใส
หัวเป็นไข้ตัวร้อน
กิจกรรมที่ 2 การปิดไฟวอกกี้ทอกกี้ทำงานได้เพิ่มระดับเสียงใน
กิจกรรมที่ 2
ไฟ
การแชทด้วยเสียง
กดตัว V อ๋อกดตัว
มันเป็นเกม
V เพื่อ
เคเราวิ่งได้เอ้ยมีสเตมิน่าด้วย
สดใส สดใสธรรมดา ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นนะ ฉันลืมว่าคุณยังอยู่ตรงนั้นน่ะฉันขอโทษ
ทำไมหน้าตา
ฉันจำไม่ได้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรสักตัวพุ่งไปแบบเต็มตัวแล้วเริ่มหยิบผู้คนออกมาบางอย่างแบบนั้นมันแปลอะไรของมัน เฮ้ยอะไรใคร
เราไปเปิดภาษาอังกฤษแล้วค่อยไป
มันแปลก็แปลได้เลย
พี่จ๋า
นี่คือข้อความ สำหรับผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ โอ้ยลิ้นพัน ไม่มีเวลาแล้ว ดังนั้นฟังแต่ฟังอย่างใกล้ชิดนะ นี่มันเป็นสัตว์ประหลาด อะไรสักอย่างฉันไม่รู้ว่าทำไม อย่างไรก็ตามมันไม่สำคัญหรอก
หือ
มันคือตามันเฝ้าดูพวกคุณเฝ้าดูตลอดเวลาและเติบโตขึ้น สิ่งนี้
เออ
แล้วเมื่อพวกมันเห็นคุณ มัน ฮะเมื่อพวกมันเห็นคุณเธอก็จะเห็นคุณเช่นกันไม่ว่าอย่างไร
อืม
กดปุ่มได้ไหม
ใช้กุญแจระบายอากาศเหล่านี้
อ๋อ
ให้คุณเข้าสู่ BC Penny และโรงอาหาร ใช้แผนที่นี้หากคุณต้องการออกไป
ทำไมใครเป็นคนวาดแผนที่วะ
สีฟ้าคือ
เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้เลยโอเคมา
เฮ้ย มองไม่เห็นเลยอยู่ไหน
อุ้ย
ทุกคนอยู่ไหนมา
อยู่นี่
หาไม่เจอด้วย
กำลัง
เราน่าจะอยู่ตรงปลายสุดใช่ไหม
อ๋อกด E เข้ามากด E เข้ามา เราจะใช่
โอ้ย
โอเค
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นอะไร
ต่อแล้ว
โอนโอ้ยไม่ใช่
เลยต้องเปิดไฟแล้ว
เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟไม่ได้
ไม่นะ
ต้องใช้ตาอย่างเดียว ใช้ตาใช้ยาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราดูแมปก่อนมา
ช่วยด้วย
เราอยู่ตรงขีดสีเหลืองๆโอเค
เข้าไปยังไง
กด E เข้ามาครับกด E เข้ามา
เจอกับ
อ๋อ
เห็นหลอดอากาศด้านซ้ายไหมอ่ะมันเริ่มลดแล้ว
หมอกควันไหม
เอากุญแจก่อนลืมหยิบ
แสดงว่าแถวนี้ไม่มีออกซิเจน แน่ๆ
ลืมหยิบกุญแจ
เราต้องไปจุดสีฟ้า
อ๋อโอเค
มันบอกให้เราไปเพนนีก่อน BC เพนนี
ฮะ
โอเค
ผมเปิดเป็นภาษาอังกฤษนะสิซึ่งไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วย
จุดสีฟ้าอยู่ใกล้ๆกับโรงอาหารเลยอะ
มากดเข้าเลย
ชืบออก
อุ้ย เฮ้ยอย่าขยับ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 
ห้ามขยับ
ห้ามขยับ
สงสัยผมบอกช้าไป
โอ้ no
เฮ้ยตัวหาอะไรเนี่ยว้า
สงสัยป่ะทำไมคลิปมีแค่นี้ ผมก็สงสัยเหมือนกันฮะ ไปถามคนตัดต่อดีกว่า